ท่อน tapping เพลงสู้นะครับ ฝึกอย่างไรนะครับ ให้มันสามารถที่จะมีเสียงที่ชัด แล้วก็มี tempo ที่คงที่นะครับอันดับแรกคือเราจะต้องรู้วิธีการออกแรงในการ tapping ก่อนนะครับ การ tapping ที่ผมสอนนักเรียนทุกคนก็คือคุณต้องเริ่มต้นจากทุกอย่างด้วยความแบบผ่อนคลายก่อนนะเรายังไม่เล่นเนี่ยเราผ่อนคลายได้แค่ไหนนะครับอันดับแรกคือตบโน้ตตัวแรกลงไป นะครับ เสร็จปุ๊บเราเช็คดูว่าตอนที่เราตบเนี่ยมือเราผ่อนคลายแค่ไหนนะครับยาวๆก่อนนะครับ อ่าโน้ตตัวที่สอง เราคลายไหมผ่อนคลายไหมนะครับตอนโน้ตที่สาม ฟังเสียงด้วยนะครับว่าเสียงมันต้องออกมาชัดนะฮะแล้วก็ตบต่อมานะครับ ให้มันค้างยาวๆไว้ก่อนนะครับ ตอนแรกๆ เช็คทุกตัวว่าเวลาที่โน้ตตัวนั้นค้างอยู่มือเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ในจุดที่ผ่อนคลายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ พอเรา control ความผ่อนคลายได้ แล้วก็เสียงที่ชัดเจน ความเร็วมันจะเริ่มมาเองนะครับ ถ้าเราเริ่มเกร็งนะครับนั่นแสดงว่าจุดนั้นเนี่ยเรายังไม่สามารถคืนตัวในการผ่อนคลายได้ทันนะครับ เราต้องฝึกช้าๆจนกว่าการคืนตัวในการผ่อนคลาย หรือว่าในผ่อนคลายในขณะที่เสียงโน้ตค้างอยู่เนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็ความสบายมืออย่างแท้จริงนะครับ ห้ามหลอกตัวเองเด็ดขาดนะครับ โอเคนะครับ มันจะเริ่มเร็วขึ้นนะ มันก็เล่นตามคอร์ดเลยในในลูกเล่นเนี่ยมันมีสอนอยู่ใน YouTube นะผมก็มีนะครับ แต่ว่าวิธีการฝึกต่างหากที่เราอาจจะไม่รู้กันก็คือ ผมจะเล่นทีละโน้ตอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วก็สังเกตความผ่อนคลายของมือเนี่ย control ทั้งหมดเลยนะ แล้วตอนช้ามันก็ต้องชัดนะครับ ความชัดตอนเล่นช้าเนี่ยมันก็ต้องมาด้วยความที่มือแบบเบาสบายสุดๆด้วยนะ ไม่ใช่เล่นชัดช้าแต่ว่ามือเกร็งก็ไม่เอานะครับ เล่นช้าให้ดีจะต้องโน้ตคมชัดไปแล้วก็พยายามรักษาเสียงรบกวนให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ เล่นอย่างนี้เลย อ่าลองเพิ่ม speed ดูนะครับ เราฝึกกันดูครับผม